ไหนครับเมื่อวานนี้มีใครช้ำใจจากบาร์เซโลนาบ้าง ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับปลดปล่อยมันออกมาครับกรี๊ดมันออกมาได้เลยครับโอ้โหแม่งออกนำเขาตั้งแต่ต้นเกมครึ่งแรกครับสุดท้ายทำไม่ได้จบไม่ลงแม่งบุกเขาทั้งเกม แม่งเอ้ยไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาโอ้โหแม่งเจ็บใจจริงๆครับสำหรับบาร์เซโลนาเมื่อวานแต่ก็ช่างมันครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ยังเข้มข้นเหมือนเดิมครับแล้วก็แนวทางครับที่จัดวางไว้ในครอบครัวทั้งของนัดแล้วก็ของพี่ๆทีมงานนะครับก็ยังคงทำให้ยิ้มหวานยังคงทำให้สดชื่นตามนี้เลยครับก็เอาเป็นว่าแบบนี้มีผลงานให้ชมทุกวันการันตีด้วยผลงานใครที่อยากเปิดใจเข้ามาครับเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์หรือว่าเดี๋ยวดูในคอมเมนต์ครับจะปักหมุดทางเข้าครอบครัวไว้ให้ในคอมเมนต์ละกันครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอล ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนัดก็ตั้งใจคัดสรรเหมือนเดิมกับสามคู่หน้าช่องครับเอาไปเป็นแนวทางกันได้เลยครับก็เป็นการพรีวิวก่อนเกมชื่นชอบคู่ไหนเหมือนกันเนี่ยขึ้นเครื่องคันเดียวกันได้เลยครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับสามคู่ครับที่หยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนนี้จะเป็นคู่ไหนทีมไหนและอยู่ในลีกไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ เกมคู่แรกครับเป็นทางด้านของลาลีก้าสเปนครับเจ้าถิ่นเซลตาบิโก้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของแอตแลติโก้มาดริดครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มเงื่อนไขเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างแอตแลติโก้มาดริดดูดีกว่าครับวันนี้บุกไปบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้เงื่อนไขเปิดมาแบบนี้ครับณเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมขุมกำลังครับเอาเป็นว่าคู่นี้แนะนำให้เรียกเชียร์ไปที่แอตแลติโก้มาดริดได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเซลตาบีโก้หกเกมเก็บชัยไปสามแพ้สามครับส่วนแอตแลติโก้มาดริดฟอร์มดูดีเสียเหลือเกินเก็บชัยไปสี่จากหกเกมและเสมอสองเกมยังไม่เคยแพ้กับใครเลยครับแน่นอนฟอร์มแบบนี้ครับก็เป็นทางด้านของแอตแลติโก้มาดริดที่ดูดีกว่าอยู่แล้วครับและในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังแน่นอนครับนัดก็มองว่าแอตแลติโก้มาดริดนี่ดูเหนือกว่ากระแสภายในวันนี้ที่เปิดมาครับให้แอตแลติโก้มาดริดดูดีกว่าดูเหมือนกับว่าโมเมนตัมวันนี้ครับดูดูแล้ววันนี้ไม่น่าใช่งานยากของแอตแลติโก้มาดริดถึงเกมในบ้านของเซลตาบิโก้เองครับในภาพรวมช่วงหลังอาจจะดูแข็งแกร่งก็จริงแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตแลติโก้มาดริดแน่นอนครับเป็นเกมที่หนักของเซลตาบิโก้แน่นอนเพราะฉะนั้นคืนนี้การันตีครับแอตแลติโก้มาดริดบุกมาวันนี้มีสามคะแนนกลับบ้านอย่างแน่นอนครับ เกมคู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับเจ้าถิ่นอย่างเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเซนกิลอยคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมเริ่มเนี่ยก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่เหนือกว่าชัดเจนครับโจทย์วันนี้บังคับชนะหนึ่งเมล็ดครับได้เฮกันแบบเล็กๆก่อนสองเมล็ดถึงจะได้เฮกันแบบเต็มๆคู่นี้เงื่อนไขแบบนี้ครับนะเจาะลึกเข้าไปดูความพร้อม ขุมกำลังครับบวกกับกระแสภายในวันนี้แนะนำเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเฟเบเนเช่เองเกมล่าสุดอาจจะสะดุดแพ้ในลีกมาก็จริงเป็นการพ่ายให้กับการาตาสลายไปหนึ่งประตูต่อสามแต่ภาพรวมอยู่ในเกมที่ดีใช้ได้และเกมวันนี้เป็นเกมในบ้านด้วยแน่นอนครับจุดเด่นของเฟเบเนเช่เล่นในบ้านแข็งแกร่งเสมอครับส่วนทีมเยือนอย่างยูเนียนเซนกิลอยเนี่ยโอ้โหช่วงหลังถือว่าย่ำแย่จริงครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ไม่ดีเอาเสียเลยแล้ววันนี้รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนบุกมาเจอกับเฟเบเนเช่แน่นอนครับน่าจะรอดกลับออกไปยากทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ครับโมเมนตัมนัดมองว่ามีโอกาสสูงมากครับที่เฟเบเนเช่จะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนแรกไปได้ก็คู่นี้เชียร์ง่ายๆมองง่ายๆครับมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเฟเบเนเช่ได้เลยครับการันตีวันนี้มีสามคะแนนอย่างแน่นอนครับ เกมคู่ที่สามคู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ที่นักคัดสรรมาฝากครับยังอยู่กันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกครับเจ้าถิ่นสปอร์ติ้งบาก้าครับเปิดบ้านเจอกับด้านทีมเยือนอย่างมัคคามี่เทลอาวีฟครับคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งบาก้าเหนือกว่าอยู่แล้วครับหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวสองเมล็ดครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำคู่นี้เงื่อนไขเปิดมาแบบนี้นัดเจาะลึกครับไปดูในเรื่องของความพร้อมของขุมกำลังกระแสภายในครับคู่นี้แนะนำครับให้เลือกมองไปที่มัคคามี่เทลอาวีฟได้เลยครับนัดไม่เถียงนะครับว่าเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งบราก้าเนี่ยมีเกรดฟุตบอลที่ดีกว่าและแน่นอนเกมนี้เป็นเกมในบ้านด้วยกระแสภายในโมเมนตัมเนี่ยก็บ่งบอกว่าสปอร์ติ้งบาก้าดูดีกว่าชัดเจนแต่มันขัดแย้งกันอยู่นิดนึงครับในเรื่องฟอร์มของสปอร์ติ้งบาก้าในช่วงหลังเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแผ่วไปเยอะพอสมควรครับเก็บชัยชนะได้สองเกมจากห้าเกมหลังสุดเท่านั้นเองส่วนทีมเยือนอย่างมัคคามี่เทลอาวีฟเนี่ยวันนี้ที่นัดบอกว่ามันขัดแย้งเพราะว่า แม่มันน่าจะเป็นบอลที่กำลังมีความได้ใจมีความมั่นใจแบบสุดๆครับในลีกเนี่ยถึงจะมีเกรดฟุตบอลที่ต่ำกว่าบาก้าแต่ในลีกเองมาคามิเทลอาวีฟผลงานดีมากเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดๆแล้วอาจจะเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนครับแต่นั้นมองว่าด้วยความเสียเปรียบต่างๆเหล่านี้วันนี้ยังไงก็ตามแต่มัคคามิเทลอาวีฟก็จะยังต่อกรกับบาก้าได้ดีครับถ้าแพ้แย่ที่สุดเลยน่าจะเป็นการแพ้แบบเฉียนๆเท่านั้นแต่ว่ามันมองถึงมุมเสมอได้เลยด้วยซ้ำไปสำหรับคู่นี้ครับเพราะฉะนั้นมองว่าวันนี้มัคคามิเทลอาวีฟครับมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งคะแนนจากสปอร์ติ้งบาก้าหรือแย่สุดแพ้ไม่เกินหนึ่งเมล็ดไม่ถึงโจทย์ที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับมองไปที่มัคคามิเทลอาวีฟได้เลยครับและนี่คือสามคู่ครับคัดสรรมาฝากชื่นชอบตัวไหนขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยมีความคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัดด้วยส่วนมากกว่านี้เพิ่มเติมกว่านี้เน้นๆหนักๆตัวการันตีตามมาเจอกันในครอบครัวครับเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับเจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ